หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ทุกคนจะต้องทำยังไง คลิปนี้มาดูกัน วิธีการเอาตัวรอดจากไฟไหม้ หนึ่ง ถ้าสมมติที่ที่คุณอยู่มีที่กดสัญญาณเตือนไฟไหม้ก็ให้รีบกดแล้วก็วิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุก่อน พร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงโทร หนึ่งเก้าเก้า สอง ถอดเครื่องประดับออกจากตัวเช่น นาฬิกาต่างหูสร้อยกำไล เพราะว่าเครื่องประดับเหล่านี้อมความร้อนนะครับ เพราะมันจะทำให้ผิวหนังพุพอง สาม หากยังอยู่ในที่เกิดเหตุให้เอาผ้าชุบน้ำปิดปากและจมูก เพื่อป้องกันการสำลักควัน หรือถ้าไม่มีก็ให้เอาถุงพลาสติกขนาดใหญ่กวาดอากาศที่ไม่มีควันใส่ถุงให้พอง และถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้หาผ้าผืนใหญ่ๆชุบน้ำและห่มตัว สี่ ขณะที่เรากำลังเคลื่อนย้ายหาทางออกนะครับ ให้เราหมอบต่ำย่อตัวให้มากที่สุด เพราะว่าควันน่ะจะอยู่ที่ที่สูง ออกซิเจนจะอยู่ที่ต่ำ ห้า เราควรไปทางบันไดหนีไฟและห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด แต่ว่าถ้าหากเปลวไฟไม่สามารถทำให้เราลงไปด้านล่างได้ก็เราต้องขึ้นไปดาดฟ้าครับ และกู้ภัยก็จะมาช่วยเราครับ หก หลีกเลี่ยงการไปที่จุดอับ เช่นชั้นใต้ดินซอกกำแพงในห้องน้ำ เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกไฟคลอก ข้อที่เจ็ดนะครับ ก่อนถ้าเราอยู่ในห้องเราอ่ะตอนที่เราจะเปิดประตูทุกครั้งอ่ะ เราจะต้องเอาหลังมือสัมผัสตัวลูกบิดหรือว่าตรงประตูก่อน ถ้าสมมติรู้สึกร้อนก็แปลว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะคือห้องท่วมไปด้วยไฟแล้วเราไม่ควรออกไป เพราะว่าไฟอาจจะทำให้ลามมาห้องเราได้ เราต้องขอความช่วยเหลือผ่านหน้าต่างหรือระเบียงห้องแทน พร้อมโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ เพื่อบอกตำแหน่งที่เราติดอยู่ นี่นะครับเป็นเจ็ดขั้นตอนในการเอาตัวรอดจากไฟไหม้ ทุกคนอย่าตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็จำขั้นตอนที่ผมบอกให้ได้ดี เพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ